นี้สีพิเศษเพิ่งเข้ามา ภายในมีสลูปกลิ่นอย่างหอมและด้านในไมล์แค่ 64,000 กิโลเมตร สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะ วันนี้อยู่ผมท็อป 10 นะฮะ และวันนี้เราได้รถสีพิเศษมาตัวนี้นะ SUV 7 ที่นั่ง Ford Everest 2.0 Titanium Plus นะฮะ ปี 2021 กับไมล์ที่ใช้มาแค่ 60,000 กิโลเมตรทุกคน ราคาหายไปเยอะนะ ออกป้ายแดงเนี่ย 1.59 นะ แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 838,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะฮะ ดูคลิปนี้ เพราะว่าสภาพโดยรวมอย่างสวย ไม่ว่าจะไฟโลโก้เบาะด้านในและมีสลูปด้วยครับ แม็กเข้ากับตัวรถสุดๆ แม็กสีดำนะฮะ และตัวนี้เนี่ยจะได้ยางของ Goodyear และได้ยางใหม่ยางปี 2023 นั่นเอง ดอกยางนี่เลย ดอกยางดูใกล้ๆ นี่แบบนี้นี่เลยนะฮะ ตัวกระจกแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ต่อเลยนะฮะ ภายในเข้าไปเป็นเบาะหนังดำไฟฟ้าคู่เลยนะฮะ สภาพเบาะนี่ฝั่งผู้โดยสารนี่ รอยเหี่ยวรอยการใช้งานน้อยมากนะครับ และกลิ่นคันนี้ ความรู้สึกแรกคือหอมมากสลูปนะฮะ อยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็นี่เลยเบาะ หนังดำล้วนทั้งคันนะฮะ ตรงกลางก็จะมีที่ชาร์จมาให้ด้วยนั่นเองนะฮะ พื้นที่ตรงกลางก็เหลือเฟืออยู่แล้วนั่งสบายเดินทางระยะสครับเพจเอเวอเรสต์ไปนะลานบันได อย่างสวยเลยตัวเอเวอเรสต์นะฮะ แล้วก็มี parking sensor ให้อีก 4 จุด มาพร้อมประตูฝาท้ายไฟฟ้า กดขึ้นมาปุ๊บเด้งมาอย่างรวดเร็วครับ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะ นี่เป็นไง ฟ้านะฮะ นี่ ความเสถียรเอาไปเลย 10 เต็ม 10 คันนี้ เบาะคนขับนะฮะ เบาะไฟฟ้า แล้วก็รอยการใช้งานมีรอยเหี่ยวแค่ตรงนี้นิดหน่อย ใน 64,761 กิโลเมตรพวงมาลัย multifunction cruise control นะฮะ นี่เลย ปุ่มไม่มีรอยลอกเลยนะจ๊ะ Navigator นะฮะ แล้วก็นี่เลยเกียร์ R ก็จะมีกล้องถอยหลังนั่นเองนะครับ USB 1 รูนะฮะ สรุปนะฮะ สรุปกดทีเดียวเปิดเลย ไม่ต้องเมื่อยมือกดค้างนะฮะ แล้วก็เพราะว่าถ้าเปิดไปก็ร้อนนะสำหรับอากาศประเทศไทยร้อนจริงๆนะฮะ นี่เลยสภาพห้องโดยสารด้านหน้านะฮะสำหรับตัว Everest ครับ หลังคาเนี่ยไม่มีรอยเจิมเลยนะ เป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัว EVEREST คันนี้สี Deep Crystal Blue นะฮะตัวนี้ค่าตัวน้อง 838,000 บาทผ่อนต่อเดือนอยู่เดือนละ 14,000 บาทเท่านั้น ทุกคนดูสเปคด้านในแล้วชอบไหมใครเล็ง EVEREST ที่ ไมล์น้อยนะฮะตัวรถดีนะฮะสภาพดีแบบนี้นะเอาไปใช้ต่อแบบนี้นะฮะรีบโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0612241999 นั่นเองนะครับส่วนใครสนใจเรื่องอะไรอยากปรึกษาเรื่องอะไรทักเข้ามาได้แล้วกันนะครับแล้วเจอกัน